มาแล้วครับมีด ด้ามบ้องครับผมเป็นมีดมาเชเต้แล้วก็มีดแรมโบ้นะครับ ตัวนี้เป็นชุดใหม่นะครับชุดใหม่ล่าสุดเลยเพิ่งทำเสร็จแล้วครับทำมาอย่างละ5เล่มนะครับ แรม มาเชเต้5แรมโบ้5นะครับ ทั้งหมดนี้ขึ้นรูปมาจากเหล็กแหนบนะครับ เหล็กแหนบรถ10ล้อนะครับผม ก็เป็นงานตีร้อนนะครับชุบความแข็งด้วยน้ำมันนะครับผม นี่ครับเคยเอามาขาย บ่อยแล้วนะครับ ความยาวของใบมีดโดยประมาณก็น่าจะสัก13นิ้วเท่าเดิมนะครับ เดี๋ยวผมลองวัดดูนะครับนี่ครับ13นิ้วนะครับความยาวนะครับ ส่วนความกว้างก็อยู่ที่ 2.5 นิ้วนะครับ นี่เลยครับสายลุยนะครับ สายลุยงานหนักๆนะครับใช้ไปเลยครับไม่ต้องกลัวว่าด้ามจะหลุดจะแตกนะครับ ใช้จนกว่าแขนจะหมดแรงนะกันไปข้างหนึ่งเลยนะครับ นี่ครับ คนไหนที่ชอบ ใช้งานหนักๆลุยได้เต็มที่เลยครับ ราคาเท่าเดิมครับเล่มละ700บาททั้ง2อย่างเลยนะครับ700บาทนะครับ แลมโบ้นะครับแลมโบ้ก็ยาว13เท่ากันแล้วครับ นะครับ13นิ้วนะครับ ความกว้าง 2.5 นิ้วเท่ากันเลยครับ นี่แลมโบ้ ด้ามบ้อง สายลุยไม่คุยนานนะครับ ใช้งานจนกว่าแขนจะหมดแรงกันไปข้างนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าด้ามจะหลุดนะครับ ตัวนี้ใบมีดกับตัวด้ามเป็นเหล็กชิ้นเดียวกันนะครับ มาเชเต้กับแรมโบ้ราคาเท่ากันราคาเล่มละ600บาทพร้อมส่งเอ้ย700บาทนะครับ ราคาเล่มละ700บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับสวัสดีครับ